เซ้งกิจการร้านกาแฟสนใจติดต่อมาที่อาจารย์พรชัย หมายเลขโทรศัพท์ 081-812-2466 นะคะ ภาพรวมภายในร้านนะคะ สนใจเซ้งร้านกาแฟ ติดต่อมาที่อาจารย์พรชัย 081-812-2466 นะคะ